สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่องของพวกเรา ดี พี และทุกคนกำลังอยู่ในช่วง
Official
ดี พี
React
ครับผม สวัสดีครับแชมป์นะครับ
สวัสดีครับโตฮะ
เย้แล้ววันนี้นะครับแชมป์เชิญสาวกนะฮะที่สาวกไหมเออ
โบเออ
เพราะว่าเพราะว่าหนุ่มๆเออหนุ่มๆว่ะสาวๆจากแดนปลาดิบของเรานะฮะเพิ่งมาเยือนประเทศไทยไม่นานมานี้นี่เองนั่นก็คือวง
เออ
เอ็กซ์จี
เอ็กซี
Lady
พูดถึงเพลงเดียวเหรอ
ไม่คือหมายถึงว่าแบบอ่าวันนี้นะฮะพาน้องเตยนะครับ แล้วก็น้องเน็กนะครับมา reaction นะครับ เอ็กซ์ จี เพลง Something Ain't Right นะครับ ซึ่ง
Yeah
ไม่ เอ็ม วี
เป็น choreography
เพราะว่า ทุกคนดูหมดแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งเพลงนี้ใน เอ็ม วี มันจะมีท่าแปลกใช่ไหม
ข้างไหน
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
แล้วคนก็บอกว่า อุ้ยทำไม เอ็กซ์ จี มาทำท่าเต้นแนวนี้ แต่นี่นี่ว่ามันไม่ได้ง่ายหรอก
อืมใช่
เพราะเรายังไม่ได้ดู choreographer เต็มๆอ่ะ
อืม
นี่เป็นคลิป reaction คลิปแรกของช่อง ดี พี Official นะครับ ที่ reaction เอ็กซ์ จี แชมป์เกริ่นกันก่อนนิดนึงนะฮะ เอ็กซ์ จี เนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่ J-pop ไม่ใช่ K-pop แต่ว่าตัวเองอ่ะเป็น X-pop ซึ่ง X-pop เนี่ยในความหมายของเขาที่เขาบัญญัติไว้ก็คือมันเหมือนเป็นเพลงที่สามารถฟังได้แบบทุกแนวทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารผ่านเพลงเป็นหลักอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆสาวๆอ่ะโปรโมทในประเทศเกาหลีใต้ด้วยเนาะ เออไม่ว่ารายการต่างๆ
อืม
รายการประจำสัปดาห์นะครับ รวมถึงทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีใช้ทั้งญี่ปุ่นใช้ทั้งเกาหลีครับ แล้วก็สาวๆทั้งเจ็ดคนนะมีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับอ่ะเพื่อนๆรู้จัก
ใช่
เอ็กซ์ จี ครั้งแรกกันยังไงมาบ้าง ก่อนที่จะไปดู reaction อ่ะคอมเมนต์กันก่อนนะครับว่าแบบเออรู้จัก เอ็กซ์ จี กันได้ยังไง
หรือว่าเมนใครใช่ไหม
ได้หมดเลย
เออเมนข้างล่างได้เลย
อ่ะพูดถึงหนึ่ง member ครับ
คากิสะ
ชิสาเป็นอันนี้ปะ main vocal ด้วยปะ
ไม่รู้เขา
อ่าทำให้เพลงเย็นขึ้น จากกลุ่มสาวๆแรปเปอร์ที่แรปกันมาอย่างโหดเออพอมาเจอ่ชิสาเราก็จะรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่าแบบอู้
ใช
อ่า
หวานสวยครบ
อะไรอย่างงี้ สวยใช่เอออ่ะ
ชอบ C to the O C O
อ่
อ๋ออ่ะ
N A นี่โคโคน่า
า
น้อง mass มากในช่วง
ใช่เพราะว่าจริงๆแบบว่าเมื่อก่อนไม่ได้ตาม เอ็กซ์ จี ขนาดนั้นแต่ว่ามารู้จัก เอ็กซ์ จี อ่ะรายบุคคลอ่ะหลังจากแบบเริ่มรู้จักจากโคโคน่าก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่ามาช็อตที่ตาตึงใจ C to the O C
มันไม่ใช่ช็อตที่ตาตึงใจนะสองคนเนี้ยทำคลาสในสตูยังเลือกเพลงโคโคน่ามาเลย
โคโคน่าใช่แล้วจริงๆวันนั้นอะโกนหัวเต้นด้วยอืมทำถึงไหม
อันนี้คือปลูกแล้วเหรอ
รู้ป่ะที่เขา
อันนี้ก็โปกผมมาอันนี้ก็ใส่วิกอยู่ที่ใส่วิก
รู้ป่ะที่เขา ที่เขาที่เขาตัดผมสั้นขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนเขากำลังจะสื่อว่าจริงๆอ่ะมันไม่ควรมี beauty standard บนโลกใบนี้
ใช่ใช่
แต่ว่าเบื้องหลัง เอ็ม วี โหดมากเลยนะ พูดถึงโคโคน่าคืออยู่ดีนั่งแล้วก็แบบตัดเลยแล้วมี member มาให้กำลังใจเขาแบบเออเขา
อืมนั่งดูอยู่
เราว่า
เอาจริงกัน
ขนาดเรายังไม่กล้าทำเลยนะเว้ย
การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะโกนหัวคือต้องรวบรวมความกล้ามากๆนะเพราะผู้หญิงนะส่วนมากจะชอบแบบเออเหมือนแบบผมก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งความสวยงามเหมือน
แต่เหมือนเหมือนเคยไป
ก็จริงนะ
เออ
อ่านเจอใน TikTok หรือ something เนี่ยเหมือนมีคนบอกว่าแบบคนน่าชอบแบบชอบเขาเรียกอะไรนะชอบไม่ชอบไม่ชอบมีผมอยู่แล้วเป็น feel แบบ
อ๋อ
คือสบายสบายใจอะไรเงี้ยใช่
ใช่เพราะว่า เพราะว่าน้องอ่ะเวลาไว้ผมยาวน้องก็จะรวบ
ใช่ใช่ใช่
จะสังเกตว่าผมน้องอ่ะจะไม่เคยแบบ
ไม่เคยยาวขนาดนั้นเออ
เออ ไม่เคยฟาร์มผมอ่ะอืมประมาณนั้น
เป็น feel สิ่งที่ชอบ taste ของตัวเอง
อ่ะให้เน็กเลือกก่อนหนึ่งท่าน
อ่า
ชอบ
ซ้ำได้นะครับ
รู้สึกว่าชอบฮินาสะ
ฮินาตาโอ้ยน้อง
อ่าพี่หน้าตา
น่ารักน่ารัก
เป็นน้องเล็กปะวะ
ใช่
น้องสีฟ้าปะ
ใช่น้องน้องสึกว่าในในเพลงอันนั้น
อ่าน้องสีฟ้าอืม
สีฟ้า
ใช่รู้สึกว่าน่ารักครับ
อ่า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  เป็นคนที่ร้อง Woke Up to the Light is ท่อนฮุกนั่นเองใช่ครับส่วนตัวฉันนะครับชอบจูอะไรอ่ะ
ใช่ในเพลงกับ
มันมีจูลินกับจูเลีย
จูเลย ก็ควบเลย
คนที่เป็น leader ครับ
ก็ควบเลย
น้องสีแดงแล้วกัน
<laughs> สีแดง
เออผมก็สับสนอยู่แต่ว่าชอบเพราะว่า ชอบเวลาเขาพูด XG
อืม
ถ้าพูดแบบ
อ๋อ
X เอ็กซ์ จี อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าเป็นเสียงนางแล้วนางอ่ะเป็น
ไอ
leader ด้วยใช่แล้วก็มีความส่วนตัวชอบสีแดงแล้วเขา represent ความเป็นสีแดงมาตั้งแต่แรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำได้เลยเวลาดูคนเนี้ยก็คือใน
อืม
Dance Practice เอาจริงปะดู XG ครั้งแรกคือดู Dance Practice ไม่เคยดูมิวสิกวิดีโอเลยเพราะว่า
อ่าใช่ใช่เหมือนกัน
XG อ่ะเป็นวงที่ choreograph อ่ะเรา blocking ประหลาด
อืม
มากแต่สวยเออแล้วก็เลยแบบดูแล้วมันจะมีแบบเนี่ยคนเนี้ยที่ฉันชอบอ่ะเขาจะชอบเดิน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 แล้วแบบ เฮ้ยแม่งแค่เดินเองอ่ะทำไมแบบเออดูดูเป็นตัวแม่แบบในวงจริงอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะพอหอมปากหอมคอเนาะถึงพูดเรื่อง member นะครับเดี๋ยวเราไป reaction นะครับ choreography นะครับของเพลง Something Ain't Right นะครับจากสาวๆ XG เย้ รับชมกันเลย นะ บอกแล้ว
เปิดมาก็เลย
อืม
เออ
ชุดเก๋มาก
ชอบ
ฮาวิฮาวิฮาวิ
ว้าวปากฟ้า
ว่าน้องฮินาตะจ้า
น่ารักมาก
อู้
เออ
อู้
เออเออ
อุ้ยดู เต้นไม่ง่ายแล้ว
เต้นไม่ง่ายเลยนะ
นี่
ว้าว
บล็อก blocking อีกละทำดีอีกละ
ดีทุกท่านเลย
เนี่ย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  เนี่ย มีแค่เจ็ดอะแต่หมายถึงว่า blocking แบบเออ
แต่ว่าเออมันมันเหมือนมีสิบร้อยคนเลย
เออ อันนี้น้องสีชมพูใช่น้องสีชมพู
เออ
จูเลียปะ
โอ้
อ๋อ นี่ใช่นี่ฉากฉากฉาก
โอ้โอ้นี่ไง นี่ อุ้ยญี่ปุ่นวะ
ใช่ใช่
ญี่ปุ่นถ่ายที่ญี่ปุ่น ไป
เอ้ย
เออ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 
เออ ชอบนี่
นี่
ว้าว
เหมือนน้องย้อมผมด้วยปะโคโคน่า
ใช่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 
เออ
ว้าว
อู้
เอ้ยเอ้ย
นี่ดี
อันนี้คือ อันนี้คือเหนือเมนของแชมป์เอง
นี่ดี
ฮาวิ
วิเพลงก็ดีนะไม่แล้วมันเขาเรียกอะไรนะแบบ mood อะ mood ที่มันเหมาะกับอารมณ์ในที่ถ่ายอะ
เอาไว้เปิดเดินเล่น
เออ feel feel นะ
ได้ ถ้าเต้นดีนะ อยากให้เตยเต้นเลยอ่ะ เออ
มา
เอ้ย
เออถ้ามีดี
ปังปัง
เอ้ย
โอ้เก็บครบ
โอ้
ฮาวิ เนี่ยจูริน
จูรินจูริน นี่ฮินาตะ
น่ารักอ่ะ
ฮินาตะซีนเยอะ
ใช่
เพลงนี้
รู้สึกว่าได้หลายคนนะซีนเยอะหลายคนเลยโอ้
น้องคนนี้ชื่ออะไรชิสะจูเลีย
ไม่สวยอยู่เรียกว่าสวยสวยโอ้สวยทุกคนอ่ะ
จูจูเลีย <laughs> เพลงนี้ให้เขาเลย คนนี้ชื่ออะไรนะเตยน้องสีส้มอ่ะชิสะ
เอ้ยเอ้ย โอ้ มันมีนี้ด้วย
backup มีแบบเอ็กซ์ตร้าใช่
ใช่ อ่า เฮ้ยควันควัน ควันควันฟุ้งเลยควันฟ้า
เป็นเพลงที่เต้นท่าไม่ชิลแต่ต้องทำตัวชิลตลอดเวลา
อืม
ควันแฟนตาซีเหรอ เออ
โอ้ฮาวิอ่ะ น่ารักจัง ปังปัง
เอ้ย
เออ
เอจบไปแล้วนะครับ reaction จากช่องของพวกเรา ดี พี Official นะครับจากสาวๆ XG กับเพลง Something Ain't Right Something Ain't Right ปังปัง
Yeah.
ครับเย้ อ่ะ เชิญเลยครับรู้สึกไงบ้าง คือ ตอนดูมิวสิกวิดีโออ่ะทุกคนก็จะขำท่านี้
อืม
แต่นี่คิดไว้แล้วว่าถ้าได้ปล่อย choreography จริงๆอะมันมีแค่นั้นแน่ๆคือแบบ XG อะชอบทำอะไรมันเหนือความคาดหมายอะอย่างเช่นอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันแต่ Thank God I'm Fine
อืม
เออเพลงนั้นอะเหมือนเป็นเพลงแบบ เวลาเราช้อปปิ้งอยู่ใน ห้างสรรพสินค้าสักที่หนึ่งอะจะเป็นเพลงแนวนั้น ตอนแรกฟัง teaser ก็แบบเอ๊ะเต้นยังไงนะ เออแต่เต้นว่ะ
อืม
เต้นเต้นจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ประเมินว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเออเขาแค่เอากิมมิคท่าที่มันเห็นชัดๆมาใส่ในมิวสิกวิดีโอมากกว่าแต่พอ choreography ออกมาก็ ไม่ผิดหวังเลยครับอืมรู้
อืม
โอ้ว้าวฮาวี่
อ๋อ
พูดถึงฮาวิเลย ใช่จริง
ปลื้มอ่ะ <laughs> ชอบมากคือทั้งผิวแล้วก็
เออ
ฮินาตะสวยมาก
โอ้น้องฮินาตะแบบว่า
อืม
ยิ่งแต่งตัวเป็นแบบตุ๊กตาเนาะ
ใช่ใช่เหมือนตุ๊กตากระเบื้องหรืออะไรสักอย่างแบบน่ารัก
เออเออ เออ ขาวอะไร
อืมเรื่องท่าเต้นเป็นไงบ้าง
ก็อย่างเงี้ย <laughs> ใช่ก็ดูมันเปลี่ยนทุกๆเลยใช่ไหมมันขึ้นมา
เมื่อยนะเนี่ย มันไม่ได้แบบ
ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายเลยแบบโหกว่าจะจำได้แต่ละฮุกกว่าจะแบบเอามารวมกันแล้วก็ blocking สุดโหดอีก
เออเออเออ blocking blocking แบบบล็อกเป็น blocking คาดไม่ถึง
ใช่
อืม อืม
ดูโดยรวมนะแบบว่าของ choreography เนี่ยเป็นเพลงที่มีความวุ่นวายแต่ในความวุ่นวายมีความมีระเบียบเป็นระเบียบอยู่เข้าใจปะ <laughs> งงไหมคือเหมือนอ่ะเขาพยายามเต้นให้ด้วย
ไม่งง
feel เพลงที่มันเป็น feel เพลงแบบ
ชิล เออ
ป่าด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 ามันก็เลยต้องเป็นเพลงที่ต้องปล่อยจอยไว้ด้วยแต่ในความปล่อยจอยยังมีความเป็นระเบียบของท่าที่สาวๆ เอซีอ่ะจะระเบียบร่างกายตัวเองได้ดีอยู่แล้วเข้าใจไหมอันนี้งงไหม
ไม่งง
เออนั่นแหละ
ไม่คนอื่นงงไหมไม่รู้แต่เราไม่งง
คนอื่นงงไหมไม่รู้แต่ว่าถ้าพูดในศัพท์ภาษาที่แบบ
แต่เราไม่งง
ที่เราดูภาพรวมของการเต้นอะไรเงี้ยมันจะมีภาพแบบเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนออกเดี๋ยวกระโดดไปนู่นเดี๋ยวขยับไปนี่อะไรเงี้ยภาพโดยรวมมันก็เลยดูแบบว้าวมันดู joy
เอาจริงปะ
แต่ว่าในความ joy อะมันมีความเป็นระเบียบอยู่
ถ่าย ถ่ายยากมาก
อืม
คือถ้าวันหนึ่งเราต้องเป็นตากล้องที่ไปถ่าย cover เพลงเนี่ยให้กับน้องที่ cover เอ็กซ์ จี อ่ะ
อืม
น่าจะปวดหัวอยู่ เพราะว่าบล็อกซ้ายนี่โผล่มาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ แต่แต่ชอบความแบบเล่นกับ blocking แบบใหม่แบบไม่จำเป็นต้องคนร้องต้องอยู่ center feel นี้ใช่ไหมเพราะปกติอะทุกที่ทุกคนเห็นนะคนร้องจะได้อยู่ center แล้วก็อ้าวไม่เป็น V แบ่งหกหกก็แบบนี้แต่แบบ
ใช่แต่ว่า
อย่างเนี้ย
get อืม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 
ขนาดมีเจ็ดก็ยังแบ่งแบบบางคนไปอยู่หลังซ้อนอีกทีนึงไปอยู่คนหน้าที่ร้องอะไรเงี้ยเออ
เราแค่รู้สึกว่าพอมันซ้ายกับขวาแบบที่วุฒิบอกอะแต่มันไม่ใช่ซ้ายกับขวาที่เราต้องแบบ หันหน้าไปมองอะแต่วิธีการ present ในการที่จะพุ่งคนที่อยู่ขวาสุดออกมามันดันแบบเฮ้ยแบบคิดได้ยังไงเอาจริงเอ็กซ์
อืม
จี เป็นอีกวงหนึ่งที่ ทำให้การทำงานใน part ของ choreograph ของฉันมา challenge ขึ้น
อืม
เพราะว่ามันเหมือนแบบ เออมันมันมัน challenge ตัวเราจริงๆแบบ การเต้นมันไม่มีขอบเขตอะ แบบแค่อยากทำอะไรแล้วทำแต่ว่าทำให้มันเป็นระเบียบเหมือนที่วุฒิบอกนี่น่าจะเป็นความหมายนี้ที่วุฒิพูด
ใช่ใช่ใช่
ใช่
สวยอ่ะ
อืมเห็นไหมล่ะ ทุกคนจบละ
น่ารักกันทุกคนเลยสวยแล้วก็แบบว่าฉากสุดท้ายมีเอ็กต้าอะไรอย่างงี้ก็แบบแฟนตาซีขึ้นแล้วก็แบบเสริมทุกอย่างที่มันดูแบบว้าวขึ้นอ่ะ
จบแล้วครับ
อืม แค่นี้ ก็คือ จำท่าเต้นอะไรไม่ได้นะดูแต่หน้า
ก็คือมอเดลวี่เพราะว่าแต่ละคนก็ลุกแบบดึงดูดจริงๆตั้งใจเฉพาะมา
ใช่ ขนาดเป็น choreography เนาะยังแบบเรายังดูแบบไม่ละสายตาเลยหมายถึงว่าคนที่ออกมาร้องอะไรเงี้ยโดยเฉพาะใครนะครับ
อืม ใช่ ฮาวี <laughs> ว่าอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทุกคนก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างแบบฮินาตะเนี่ยก็ดูเป็นสาวแบบ
มันตุ๊กตานั่นแหละที่เตยบอกเออ
เออเหมือนตุ๊กตาด้วยความที่ผมผมฟ้าปากฟ้า contrast กับสีชมพูอ่ะมันก็เลยทำให้ยิ่งดึง look ของฮินาตะขึ้นมาอีกเออ ชอบ
มาพูดถึงเรื่องเสื้อผ้ากันดีกว่าในในใน
อืม
choreography เป็นเสื้อผ้าที่ใส่
ในชีวิตประจำวันได้
ไม่แต่ว่าในชีวิตประจำวันในประเทศไทยไม่ได้
ใส่ได้
แต่ตอนไปแต่ได้ก็ได้แต่ว่า
<laughs>
ตอน ตอนไปญี่ปุ่นน่ะ สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นสิ่งธรรมดาของเขายิ่งถ้าย่านแบบ
Let's go
ในเมืองอะฮาราจูกุอะไรเงี้ยทุกคนแต่ง
ชิบูย่า
ประมาณเนี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมัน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 ไม่แปลกนะ แล้วก็ costume ก็ส่ง แล้วก็
ก็
present ผ่านสี
สีขาว
ของแต่ละคนเออเออเอออะไรเงี้ย
ชุดขาวก็สวยครับ มันมีความไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยในในมุมของ เอส จี อะไรเงี้ย เอส จี ก็จะเป็นทีมที่ประมาณแบบจะมีชุดหนึ่งที่แบบต่างกันไปเลย
เหมือนคล้ายอ่า
เพื่อแบบเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน
ชุดคล้ายๆกัน
แล้วก็จะมีอีกประมาณชุดชุดหนึ่งนั่นแหละที่จะเป็นชุดทีมอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นมาตั้งนานแล้วเนาะกับ เอส จี อะไรเงี้ย อืมซึ่งมันก็ในความชุดขาวก็ยังมีเอกลักษณ์ของแต่ละคน
อืม
อืมไม่ใช่แค่ตัว detail บนชุดแต่แบบเลือกเรื่องของผม
อืม
เรื่องของสีผมอะไรเงี้ยที่ represent เออหรือแบบ
เออเออ total look ทั้งหมดอืม
accessory ต่างๆอะไรเงี้ย overall ทำให้แบบแต่ละคนก็มีเสน่ห์ในชุดในตัวของตัวเอง
อืม ก็ส่วนตัววันนี้อยากแบบอยากอยากบอกแฟนคลับ XG ทุกคนนะว่าแบบว่า อยากให้สนับสนุน XG ต่อไปเรื่อยๆแบบเรื่อยๆเพราะว่า ถ้าวงนี้หายไปจากวงการเพลงอ่ะเราแค่รู้สึกว่าเราเสียดาย แบบเขาเหมือนเป็น เขาเรียกว่าทรัพย์สมบัติในวงการเพลง อีกอย่างนึงเลยนะแบบในเรื่องของการเต้นการร้องการแบบ entertain เพลงที่สนุกอะไรเงี้ยอะไรที่มันเหนือจินตนาการอะ XG ก็คือแบบให้เราได้ครบจริงๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าส่วนตัวมาตาม XG แบบช้า อืมไม่ไม่ไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ไม่ได้กับก่อนหน้านี้ช้าเพราะว่าแต่ส่วนใหญ่เราเป็นเด็กเต้นเราก็จะเห็นเด็กเต้นอ่ะเต้น
อ่าเหมือนกัน
Shooting Star Left Right มาตั้งนานแล้วแต่ว่าเราอ่ะไม่ไม่ได้ค่อยได้แบบศึกษาข้อมูลกับ XG เท่าไหร่จนมาจริงๆมาชอบตอน Woke Up เพราะว่า เฮ้ยแบบใส่ชุดหมาป่าแล้วก็ เอ็ม วี ก็ดูแบบเฮ้ยแล้วแล้วใน เอ็ม วี ไม่มีใครร้องเลยเป็นแรปหมดเอาชิสะเอาฮินาตะเอาทุกคนมาแรปหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยดูแปลกใหม่หลังจากนั้นก็เลยเริ่มไปไปศึกษาแต่ละคนมากขึ้นก็ยิ่งชอบขึ้นเรื่อยๆเลยครับเพราะว่า เป็นวงที่ถ้าเรา ไม่ได้รู้จักใครอ่ะแล้วเราไปยืนดูเต้นเจ็ดคนเนี้ยเราว่ามันแบบเป็น performer ที่แบบ
อืม
เก่งมากๆเลยใช่อยากแบบ ภูมิใจแทนสาวก XG ทุกคนเหมือนกันเนาะพูดถึง
ส่วนสำหรับใครแบบว่ายังไม่รู้จัก
น้อง XG
XG อย่างเงี้ยดีกว่าอยากให้ไปติดตามจริงๆเพราะว่าเพลงเป็นเพลงที่แบบมีหลากหลายแนวอย่างที่เขาวางคอนเซปต์วงเลยเพราะว่าทุกคนอะสามารถฟังได้อยากให้ทุกคนลองเปิดใจไปฟังเออ
อืม
ในในทุกเพลงที่ XG ออกมา จะมีสักหนึ่งเพลงที่คิดว่าคลิกกับทุกคนอยู่แล้ว
เออเออใช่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 
ใช่ นั่นแหละเพราะว่า XG มีหลากหลายแนวเพลงจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนอ่ะลองไปฟังแล้วก็ลองไปดู performance ของ XG จริงๆครับอืม
อืมโอเค ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ หากมีข้อมูลคำพูดใดหรือกริยาใดของเรา สี่ คนนะครับ ไม่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าฝากช่องกันนิดนึง นอกจากเราจะนั่ง reaction กันแล้วนะฮะ เรายังมีคลิปเต้นนะครับ ช่องคลิป reaction อีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วมีคลิปคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ใครอยากเห็นพวกเราในหลาย ๆ แง่มุมนะครับ ก็ไปสามารถติดตามในทุกแพลตฟอร์ม search ว่า DP Official หรือ DP Dance Studio นะครับ ก็จะเจอพวกเราแน่นอนว่าพวกเราทำอะไรกันบ้างนะครับผม
ใช่
ก่อนจะจากวันไปวันนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง DP Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว XG
Do you really think that you're the one who could be running game over me?
Baby
Why are you standing there playing the